เชื้อโรคที่คุณแม่เคยได้รับมาก่อน ก็จะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา ลูกจึงได้สารภูมิต้านทานเหล่านี้ทำให้ทารกที่กินนมแม่นั้นเจ็บป่วยน้อยกว่านะคะ ดังนั้นเราจึงอยากจะให้แม่ลูกทุกคู่นะคะ ได้เริ่มต้นการให้นมแม่ โดยเร็วที่สุดหลังคลอดค่ะ นมแม่เป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับทารกแรกเกิดทุกคนนะคะ นมแม่ยังมีสารเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสมองของลูกด้วยค่ะ ทำให้ทารกที่กินนมแม่นี้ มีพัฒนาการทางสมองได้เต็มตามศักยภาพของตัวเองค่ะ และหลังจากนั้นถ้าแม่ลูกได้อยู่ด้วยกัน ลูกก็จะได้ดูดนมแม่ได้ตามความต้องการของลูกทุกครั้งที่ลูกหิว ลูกก็จะได้ดูดนมแม่ค่ะ การดูดนมแม่นี้เราต้องมีการจัดท่าทางการดูดนม ให้ทารกสามารถกระตุ้นการสร้างน้ำนมได้ดี และแม่ไม่เจ็บหัวนมด้วยค่ะ เราจึงได้มีการจัดบริการนะคะ เรื่องของการให้คำแนะนำการให้นมแม่แก่แม่ลูกทุกคู่ที่ต้องการให้นมแม่ค่ะ ที่ศูนย์นมแม่ของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ค่ะ